สวนนงนุชพัทยากันบ้างนะคะคึกคักมากเลยค่ะคุณผู้ชมเพราะว่าที่นี่มีการจัดพิธีคล้องพวงมาลัยรับขวัญลูกช้างเกิดใหม่เป็นเชือกที่ 4 ของปี และเป็นลำดับที่ 108 ของช้างที่เกิดในสวนนงนุชพัทยาบรรยากาศมาพร้อมกับความยิ่งใหญ่อลังการของขบวนนางรำด้วยนะคะจะเป็นอย่างไรไปชมกันเลยค่ะ มาแล้วค่ะกับขบวนนางรำและโขลงช้างกว่า 50 เชือกที่เข้าร่วมในพิธีรับขวัญช้างน้อยที่กำเนิดใหม่ของปางช้างสวนนงนุชพัทยาถือเป็นประเพณีที่จัดขึ้นเป็นประจำนะคะเมื่อมีช้างคลอดใหม่ทุกเชือกตามความเชื่อที่ว่าเป็นสัตว์คู่บ้านคู่เมืองของไทย โดยพิธีจัดขึ้นที่บริเวณพญาช้างหน้าโรงแสดงสวนนงนุชพัทยาจังหวัดชลบุรีมีนายกำพลตันสัจจาประธานสวนนงนุชพัทยาพร้อมด้วยพระครูเกษมกิติโสพลหรืออาจารย์จ่อยเจ้าวาดวัดสามัคคีบรรพตร่วมเป็นประธานในพิธี พิธีก็มีพิธีเสริมสิริมงคลนะคะก็เริ่มด้วยพระอาจารย์จ่อยและนายกำพลร่วมกันคล้องพวงมาลัยรับขวัญลูกช้างแบบนี้เลยค่ะ จากนั้นนะคะพระอาจารย์จ่อยก็ได้เจิมหน้าผากของแม่ช้างแล้วก็ประพรมน้ำมนต์เพื่อเสริมสิริมงคลให้กับแม่ช้างและลูกช้างเช่นนี้ จากนั้นก็ถึงช่วงที่ต้องตั้งชื่อให้ลูกช้างเชือกใหม่แล้วค่ะตัวน้อยๆคุณผู้ชมเห็นไหมคะอยู่ข้างแม่ไม่ห่างเลยโดยนายกำพลนะคะตั้งชื่อให้ว่าพลายบุญมากถือเป็นช้างเชือกที่ 4 ของปีและเป็นลำดับที่ 108 ที่เกิดในสวนนงนุชพัทยาดีกำลังเขียนชื่อนะคะพลายบุญมากนี่ชื่อใหม่ของช้างน้อยนะเกิดจากแม่ช้างพังสาหร่ายอายุ 22 ปีและพ่อช้างพลายนิ่งหน่องอายุ 27 ปีนั่นเองค่ะ สำหรับสวนนงนุชพัทยานะคะได้รับหนังสือรับรองมาตรฐานการปฏิบัติที่ดีสำหรับปางช้างจากกรมปศุสัตว์และสำนักงานมาตรฐานสินค้าเกษตรและอาหารแห่งชาติเป็นแห่งแรกของประเทศไทยนะคะยึดหลักการดูแลช้างทุกเชือกเป็นอย่างดีค่ะโดยการจัดทีมสัตวแพทย์และควานช้างคอยดูแลอย่างใกล้ชิดและทั่วถึงนะคะแล้วก็พิธีนี้นะคะก็นับว่าเป็นอีกหนึ่งพิธีที่จัดขึ้นต่อเนื่องทุกปีค่ะสำหรับพิธีคล้องพวงมาลัยรับขวัญลูกช้างเกิดใหม่นั่นเองค่ะน่ารักมากๆเลยค่ะคุณผู้ชมค่ะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมรายการเรื่องดีๆทั่วไทยนะคะคุณผู้ชมอย่าลืมเข้าไปกด subscribe กดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์ในทุกช่องทางออนไลน์ของ TNN ช่อง 16 นะคะเพื่อให้ไม่พลาดการติดตามรับชมรายการสดและคลิปวิดีโออื่นๆที่น่าสนใจอีกมากมายเลยค่ะ